บ้านมันก็คือบ้านสิให้ไปยู่ไกลปันไดสุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยขึ้นเมื่อต่อให้ไปอยู่ในห้องแอร์บ้านหลังรูหลาแต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆห้องนอนเก่าๆควัวไฟเก่าๆเถียงน้าห่างๆยู่บ้านเฮาบร่รดดอกต่อให้มันบ่างามหูงามตา่หลูหลาบบเรียบร้อยบ้านมันก็คือบ้านเป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจําความผูกพันมาแต่น้อยเป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุกเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความศศรู้สึกฮักหรือเกลียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวังเริ่มต้นอยู่ตรงนี้มันคือบ้านเฮาไงครับบ้านที่พึ่งพาธรรมชาติใส่ชีวิตสุขทุกตามต้นทุนชีวิตบากบั่นอดทนสู่ชีวิตติดดินบ้อออกจากบ้านกับโบมีนาทีการงานหลูหลา บ่มีโอกาสกระแลนคนซอกหาบ่มีรถบ้านที่ดินกระตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินอดแน่อิ่มแน่มาเฮ็ดมาสัางหาสุกให้โตเจ้าของแล้วกับคนทางบ้าน ปัญหาต่างๆมากมา,กมายผ่านมาถักท้ายอยู่สุมือสุเวนแต่หลายคนกรผพานมันมาได้เทื่อแล้วทเทือเล่าความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทยบานเฮาหอบติดโตไปน้ำไปสานต่อกอฝันในสําเร็จย่างใจคนหวังพเพราะเฮาสุคนเป็นความหวังของครอบครัวเป็นความหวังของหมู่บ้านและเป็นความหวังของประเทศเฮาสุคนมีคาจะดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นวังมันเกาะกลุ้มหัวใจสุผูสุคลได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเฮาก็หาแนวเหตุแนวแก่ให้ความท่อแท่ท้อถอยในชีวิตมันหายไปป่านใบไม้แห้งล้นลงดินพัดเป็นใบ